สวัสดีครับ ก็เป็นการพบปะ พี่กับน้องก่อนการประเมินครั้งที่ 4นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีจริงๆก็ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ Q&A แต่เราไม่ใช่เป็นการพูดคุยตามภาษาก็มาถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันครับ
ในฐานะที่ เรามารุ่นสองคน
รุ่น 3ครับก็มาบอกต้องบอกก่อนว่ามารุ่น3คนแต่ว่ามีหนึ่งคนเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกมี
เกิดอุบัติเหตุกลางทาง
ใช่ครับ
ไม่สามารถ
เขาต้องการที่จะไปสายงานอื่นเลยออกไปก่อนนะครับก็เลยเหลืออยู่2คนนะครับก็รุ่น สอบทั่วไปปีไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ก็จะเป็นการสอบถามถึงการทำงานที่ผ่านมานะครับว่า เราไม่สอบยังไม่สอบถามสอบถามว่าในการประเมินครั้งที่ 4เนี่ยคุณแซคได้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
สำหรับผมนะครับ แล้วสำหรับพี่หมีครับ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างในรอบสี่
สำหรับพี่นะครับก็ ถ้าพูดตามตรงก็คือมันไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลยเพราะว่าพี่คิดว่าทำให้มันเป็นปกติทุกๆวันแต่ว่าตอนจะประเมินเนี่ย อย่างที่รู้กันอยู่ว่าพี่เป็นคนที่เครียดเสมอกับการประเมินจะต้องพร้อมทุกอย่างต้องทำอะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีเครียดบ้างแหละในแต่ละครั้งในการประเมินแต่ละครั้งที่จะเครียดมากเลยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนกันมันเป็นครั้งสุดท้ายของการเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็จะก้าวเข้าไปสู่คำว่าครู
ใช่
เต็มๆแล้วครับมันก็ยิ่งกดดันเข้าไปอีกเพราะว่าไม่รู้ว่าจะนำเสนอ VTR หรืองานที่เราจะต้องทำเนี่ยมันสมบูรณ์ยังไงแต่ว่าก็การเตรียมตัวของพี่ก็คือ เตรียมเอกสารให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็มีการวางแผนว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็ปัญหาที่ที่สุดคือนี่แหละที่สำคัญที่สุดคือการทำถ่ายทำ VTR นำเสนอนี่แหละสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเราเป็นสายที่ไม่ได้เป็น create หรือนัก create ประมาณนี้ก็เลยต้องไปศึกษาหลายๆที่ทาง YouTube บ้างทาง TikTok บ้างเพื่อเอามาเป็นแนวการประเมิน3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถ้าจะพูดถึงการประเมิน3ครั้งที่ผ่านมาครับผมก็ นึกถึงบุคคลอยู่ทั้งหมด3ท่านนะ
คนเดียวกันหรือเปล่า คนเดียวกันกับ
พี่ครับ
ของ
ในรอบ1 ถึง 3เนี่ยพี่เน่ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถ้าครั้งแรกเลยก็คือ รู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยการสอบถือว่ายากนะการจะเรียกบรรจุนี่ก็ยากและยากอีกแต่พอได้มาเป็น กว่าจะผ่านจากครูผู้ช่วยก็ยากอีกว่ามีการประเมินนะครับก็ทำให้เครียดเข้าไปอีกแล้วการประเมินครูผู้ช่วยในแต่ละครั้งเนี่ยก็อย่างที่เหมือนน้องแซคเลยก็คือของพี่เนี่ยก็จะคิดถึงคนสามคนเลยบุคคลสามบุคคลเลยที่จะผุดขึ้นมาอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นสร้างเหมือนกับเป็นแรงกดดันให้เราเพื่อที่จะก้าวข้ามขีดความกลัวไปได้หรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับจะขึ้นมาตลอดเลยก็คือท่านแรกเลยคือท่านผู้อำนวยการสุชาติของเรานะครับเป็น ตัวของท่านผู้อำนวยการเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะท่านเป็นคนที่ active ตลอดเวลา
ใช่
ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ต้องกระตุ้นตัวเอง active เหมือนกับท่านนะครับเพราะว่าที่อย่างน้อยก็ช่วยทำงานได้แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านผอ.สุพลครับก็เป็นคนที่ผลักดันมากในเรื่องต่างๆนะครับเพราะว่าจากที่รุ่นก่อนเราเขาประเมินกันเขาก็มาบอกว่าเข้มอย่างนั้นเข้มอย่างนี้เลยสร้างแรงกดดันให้กับว่าตัวคนนั้นที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยที่ขึ้นมาก็คือครูพี่เลี้ยงของพี่เอนะครับครูวิมลวรรณเป็นครูพี่เลี้ยงที่จริงๆแล้วอ่ะดูครั้งแรกดูเหมือนคุณครูเขาจะดุมากเป็นคนที่ดุมากเลยนะครับเหมือนกับคนที่ยังไงเข้าไม่ถึงแต่ว่าพอเราได้คลุกคลีนะครับคุณครูเขาจะให้คำแนะนำเราตลอดเวลาเลยนะครับว่าเราจะเอาอะไรให้เขาดูเขาก็จะมีคำแนะนำให้เรามาแล้วก็มาปรับใช้ในงานนะครับก็มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในการประเมินเรียกว่าการประเมินในแต่ละครั้งเนี่ยมันสร้างให้เรามีประสบการณ์แล้วก็มีผลงานเกิดแล้ว
ใช่
ครูแซคสามารถเอาประสบการณ์จากครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มาปรับใช้ในกับเนี่ยครับการประเมินครั้งนี้
แล้วพี่เอกล่ะครับ
ก็ อย่างคล้ายๆคลึงกับแซคนะครับก็คือที่เนี่ย ในการประเมินครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเราจะได้คำติชมและคำแนะนำมาครับเราที่ก็จะเอาในส่วนต่างๆที่ตรงนั้นมาปรับแก้ในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดอย่างที่บอกครับว่าใน ที่จะเอามาปรับใช้อะไรก็คือเอามาปรับใช้กับการอะไรครับ
การเรียนการสอน
การ เรียนการสอนของเรานะครับก็คือเอามาเราจะมีแนวต่างๆที่เอามาใช้ในการปรับใช้กับ ในการจัดการเรียนการสอนซึ่งขอทำความกลับไปตอนอดีตก่อนตอนมาบรรจุครั้งแรกเนี่ยได้สอนประถมแล้วก็ประถมกับมัธยมควบคู่กันมันการเรียนการสอนมันจะต่างกันมากในสอนกับเด็กเนี่ยเราจะสอนแบบมัธยมไม่ได้เลยคือจะพูด Chalk and sheet ก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าประถมเนี่ยมันต้องมีกิจกรรมเข้ามาอะไรหลายๆอย่างเลยทำให้ต้องปรับตัวมากๆเลยนะครับนอกจากเอามาปรับใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วก็เอามาปรับใช้กับการทำงานซึ่งตัวของพี่เองเนี่ยก็ได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการในของส่วนของงานบริหารทั่วไปนะครับก็แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการเหมือนกันนะครับในส่วนของงานกิจการนักเรียนซึ่งช่วงแรกๆมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะแต่ว่าพอมาได้สักพักหนึ่งสถานการณ์ที่เราเจอกันโควิดใช่ครับโควิดใช่โควิดพอมาฉีดวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2เข็มที่3เนี่ยมันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเพราะว่าเข็มที่1เนี่ยเราต้องหาข้อมูลเยอะมากเลยในการจัดเตรียมหลายๆอย่างการสื่อสารกับองค์กรต่างๆการรับสารมาจากท่านผู้อำนวยการบ้างจากท่านรองผู้อำนวยการบ้างหรือจากคุณครูหลายๆทางบางทีก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมต้องเป็นพี่คนเดียวที่ต้องทำแต่ว่าพอมาทำแล้วผ่านครั้งที่1ครั้งที่2ไปได้เนี่ยครั้งหลังๆมามันก็โอเคนะครับแล้วก็อีกอันนึงต้องเอามาปรับเลยต้องมาปรับการทำงานเป็นทีมเองซึ่งสังเกตได้ว่ารุ่นของเราเนี่ยจะมาบรรจุกัน3คนแต่อีกน้องหนึ่งคนเขาเปลี่ยนสายไปก็เหลือ2คนซึ่งจริงๆแล้วก็แอบคิดในใจว่าอาจจะไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรต้องทำงานกัน2คนแน่ๆแต่ว่ามาเจอกับ
วัคซีนใช่ไหมครับวัคซีนใช่ไหม
กลุ่มที่มาบรรจุก่อนเราซึ่งเป็นกลุ่มที่ดีมากก็คือมีอย่างเช่นว่าให้ความช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องของส่วนตัวในเรื่องของภาระที่ได้รับมอบหมายในร่วมกันแล้วก็จะเป็นการทำกิจกรรมแบบนี้ตลอดเลยแล้วในท้ายที่สุดครับคุณแซคมีอะไรอยากจะฝากถึง
ร่วมกัน
บุคคลที่จะต้องนำมาเป็นครูผู้ช่วยในรอบหน้าหรือฝากอะไรกับตัวเองว่าในอนาคตจะทำตัวยังไงบ้างครับ
แล้วพี่ครับ
ก็ สำหรับพี่เนี่ยก็ต้องบอกกับตัวเองนั่นแหละว่าโรงเรียนพิบูลเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองเลยที่เขาอ้าแขนต้อนรับเรามาด้วยความเต็มใจหลังจากนี้ไปเนี่ยการทำงานของพี่ทุกอย่างก็จะเป็นทำเหมือนเดิมแต่จะเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปนะครับแล้วพี่ยังจำได้เลยตอนที่พี่มารายงานตัวครั้งแรกตอนแนะนำตัวพี่ได้พูดกับท่านผู้อำนวยการว่าผม จะไม่ขอสัญญาว่าจะทำงานที่ดีที่สุดแต่จะใช้เวลาเป็นการพิสูจน์ว่าผมจะเป็นคนยังไง ใช้เวลาเป็นการพิสูจน์ว่าตัวพี่เนี่ยจะพัฒนาโรงเรียนได้มากแค่ไหนพัฒนาเป็นตัวอย่างให้กับ นักเรียนได้มากแค่ไหน จะใช้เวลาเป็นการพิสูจน์ในการทำงานของพี่ขอขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ได้รับไม่ว่าได้รับจากท่านผู้อำนวยการคณะครูท่านรองต่างๆนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็สำหรับผมก็มีความสุขในการเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะก้าวข้ามครูผู้ช่วยไปได้สวัสดีครับ